ไป มือใดเข้ามา มือใดเข้ามา เออบัด เออบัดนั้นโทรมาหาเด้อบัดนั้นเด้อ เออ มันสิเบิดเงินโตเลยนี่นะ
<laughs> เสียงหลักก็โอ้คนนั้นเดียว
อืม
ว่าใช่วันทำนี่แล้วมันจะหูมือขานะ
<laughs> มันสิเบิดเงินโตจัก
อืม
มันสิเบิดเงินเอ่อเบิดเฮาได้ได้นี่ว่าซั่น โอ้ย
อยากเอาอัน กาไฟของเขาของเขามาลองบ่
เออ เขาจะมาลอง เขาจะมาผ่าน
อื
ของเขา
ม
แหละ กับไพ่ชงกับได้บ่ เขาว่า ให้ เขาผ่าน เขาจะผ่านของเขา
ผ่านของผ่านของของเขากับหนึ่งของเฮากับหนึ่ง
อืม
อืม
จักเขาว่าในใดดอก มันบ่เข้าใจดอกบัดนั้น เขาจังพังเขาโทรมาเฮาก่อนเนี่ยมานอนในคืนหนึ่ง
บ่แม่นบ่ผู้มา วางสองสามมื้อก่อนนะ
นั่นเด้
นั่นแล้ว บ่หน้าบ่หลังไปชังโอ้ยเมื่อ
อืม
อืม
มานอนมามานอนนอนในวัดโทรไปอีก
มาบัด เออบ่ได้ดอกเขาว่า
เป็นจั่งใดเนาะลังเลบ่
เอาแหละถึงว่าได้ได้อันช่วงนี้มานอน มา จักจักโมงเข้ามาชามโมงบ่รู้จักดอกแต่ว่าเมื่อก็ฮอดแล้วบ้านบ่ตัวนี้นะได้ดงนี่
สองโมงครึ่งเพิ่นน่ะ
บ่เมื่อ บ่เมื่อก็บ่เมื่อมื้อเช้ามาก็เฮามีเวียกได้ว่าเฮาสิไปลัดเอายาคูอยู่พุ่น
อื
มาแต่ตาแขกก่อน
ม
เออไปพร้อมกันบัดมารถตัวเองบ่ตายมื้อนั้นอันหัวเทียนบ่
ก็ดีถือเขาอยู่ซอยอีก
เอาโกยว่ะให้มันชาติมันพร้อมกันกับอันนี้นะ เออกับเขานั่น ไปมัน พอดีอันให้ทิศอองมาเอา ทิศอองมาก็พอดีบอกกัน อันนั้นแปลงให้แล้วแล้วมันไปชับอันนั้นหัวเทียนนั่น ใจหัวเทียนนั่นออกน้ำมือนั่นชับออก ชับออกชับออก ติดหรือได้บาดนี้เดี๋ยวยังขี่ได้เท่าคู่มือนี่
มันหัวเทียนมันแต่หึงเนี่ยเนาะ
เออหัวเทียนแต่เฮิงเนาะเว้ยตั้งแต่ค่อยไปอัน บ้านเมียค่อยไปชื่ออยู่ผู้ อยู่อัน ตะโอ้ยพุ่นหัวเทียนหัวนั่นก็ดี ชื่ออันอยู่ในตะโอ้ยหันนี่โคมหัวนี่นี่ หัวเทียนหนึ่งชื่อกลางคืนหัน
อืม
ข่อยจังว่าโอ้ยบ่แม่นว่า อันนั้นได้ข่อยอันทุกข์น้ำเมียอันนี้นั่นจะแม่นชาติข่อยทุกข์คักจังว่าเงินก็เสียหลายกว่าหมู่เบิดเมียผู้นี้นั่นทุกข์ก็ทุกข์ขนาดนี้นั่น เออ
เมียผู้เมื่ออันว่านซื้อนี่บ่
เออทุกข์อหลีใดข่อยไปนั่น คือเบิ่งนี่ข่อยไปเอาเงินอยู่เชกองเนาะ เอามาแล้วก็พอดีมอบให้เมียผู้นี้ ข่อยก็บ่ได้ว่ากินดองชองเถื่อกินอยู่พุ่นเทื่อหนึ่งนี่มากินอยู่เฮือนข่อยนี่เทื่อหนึ่งนี่ ก็ยังอีกไดยังค้างเมียนอยู่ไดนี่นี่ แปลว่าสามปีนั่นผีถามหาชรามาฮอดก็เชียให้เขาอีก ข่อยก็ยังหลับอยู่ได ปานนั้นยังบ่ได้อยู่นำข่อยข่อยจะป้า
เอาอัน เมีย ปะเจ้าเมื่อจั่งซี้ก็เพิ่นมาถามเอาก็สิได้บ่นี่
ถามเอาหยัง
ถามเอาเงินน่ะ
มันก็บ่แล้วแหล้วบ่ได้แล้วนี่
เงินอันอันยังค้างไว้น่ะ
เออเงินค้างเมียนก็บ่ได้แล้ว
โอ้
ผีบ้าผีหยัง อัน คันคันเว้าแล้วเขานั่นติดข่อยหลายกว่าเขาข่อยติดเขา ข่อยนี่งัวควายตัวหนึ่งก็ย่างย่างหลายแท้ก็บ่เกินในสิบสองล้าน ควายแม่หนึ่งเนาะ คันว่าอัน เป็นเงินอันสิบสอง อันหมื่นสองนะ เออวางนี่น่ะสิได้อยู่ควายนี่ ปัดเงินเขาติดข่อยชาวล้าน ฉันถึงว่าเมียข่อยนี่หนีปะข่อยนี่เขาเชียให้ข่อยชาวล้าน คันข่อยปะเมียข่อยเชียให้เขาชาวล้านมันเมียเมียหนีแต่ข่อยได้บัดนี้เขาเลยย่านข่อยเอาตัวนี้แหละ จะมานี่ล้นดีรอดบ่บอกฮอดบัดเมื่อก็เชื่องชนเมียนอยู่นี่ข่อยก็
อืม
ได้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 บ่บอกฮอดบ่อนอยู่ว่าติ
เลยบ่ถามหาซับ บ่บอกคนบนอยู่บนเชาบ่บอกตายกันเรียกข่อยก็เลยอย่าซับ อืม
โทรไปก็ มีแต่ว่าบ่จักติ
มีแต่บ่บ่จัก คันมันบ่จักบ่เห็นอะไรนั่น ตาผู้เฒ่าพี่ เพียกมันมา
มามามาฮอดเจ้าแต่หึง
โอ้โหย
เนาะ
ไกลว่ามันมาแต่หึง
ลูกข่อยบ่เห็นอยู่ไสเป็นจั่งใดมาอยู่นำเจ้าเจ้าไป
อืม
เอาไปเฮ็ดแนวบ่ดีอยู่หั้นอยู่
ปะอยู่ไส
เจ้าเออเอาไปขาถิ่มบ่คือยัง
นี่บ่แฮ่งอีก
อันนี้ค่อยฮู้จักฮอดบ่อนอยู่คือคู่มือนี่
บ่จะ
อืม
เออ อันเมียน่ะบ่แม่นค่อยสิบ่จัก
โอ้ย ไปเขาก็มีหัวมีขาเนาะ
ค่อยจนว่าเออคันว่าเจ้านั่น
แนวมันแล้วเว้า คันเขาไปแต่โตผู้เดียวเขาบ่กล้าดอก
เออ
ยากลูกก็ปานนั้น
คันว่าเออคันว่าเมียนั่นเลี้ยงลูกบ่ฮอดกอดบ่หุ้มน่ะขอนึกว่าเฮ้ยเงินจังซั่นสิว่ามาหาข่อยข่อยยังสิให้อยู่ได บ่แม่นข่อยสิบ่ให้ได้เมียนั่น ข่อยคือเห็นความทุกข์ความยากเนาะ ข่อยบ่ได้อยู่นี่มันก็เบิ่งงัวเบิ่งควายข่อยก็ โฮ้ยที่ว่าอุ้นอุ้มลูกซ้ำตกเตาะตรงต่อยนำงัวเนี่ย หากมันบ่เว้าหยังมันเชื่อยามันแล้วมันบ่เว้าก็บ่เว้า แต่มันมาอยู่นำข่อยนี่มันว่าบ้านข่อยนั่นก็เป็นแม่ห้างเลยบ่มีผู้เอามันว่าแล้วโลด วางเขตนั่นน่ะมันว่าชื่อได
อืม
อืม
เป็นหยังเนาะคือบ่เอา
มันเอาแล้วก็เอาผู้เฒ่าคือข่อยนี่เอา คันคันบ่เลือกนั่นได คันว่าจะได้ผู้บ่าวบ่ผู้นางโอจ้างโลดมันว่าบ่มีผู้ฮอดมันบ่ถามว่าได้ลูกหนึ่งสองลูกนั่นผู้บ่าวนั่นไดมันเว้าให้ฟังนะ
ถึงว่ายังน้อยก็บ่ถาม
เออ
ผู้บ่าวน่ะ
น้อยก็ตามอายุสิบสี่ สิบห้าก็อยากคันได้เอาผัวแล้วน่ะ
เอ้า
ว่าชัดอันเขตมันมันเว้านะบัดค่อยโทรถามพุ่นก็คือกัน
ช่างว่าแท้เนาะ เป็นนำนั่นฮีตคองเป็นนำฮีโร่ไผฮีโร่มันบ่เนาะ
เออ คันว่ามาขึ้นเฮือนเฮือนผู้เฒ่าเนาะจำบนว่าเฮือนข่อยนี่ ที่จะขึ้นมานอนเนาะเมียนั่นบ่ได้โลดพิษพีเขา แต่งแล้วก็บ่ได้นอน
อืม เอ้า
คันสมมุติว่าปะคือข่อยนี่ปะเมียข่อยเมื่อนี่อันที่ขึ้นไปอยู่ในเฮือนผู้เฒ่าเมื่อขึ้นบ่ได้อีกที่ไปอยู่ในหันต้องปลุกเฮือนน้อยหอยเฮือนแขนนี่ต่างหากโลดได้ อยู่ต่างหากโลดได้ เออหันเด้
ว่าง่ายก็คำว่ากินข้าวกินน้ำนี่ขึ้นมากินได้บัดลงนอนน่ะนอนอยู่อันตูบต่างหาก
เออตุ้มต่างหากน้อยก็ตาม
อืม
นี่อันเมียกกข่อยอันข่อยเอาอยู่อันห้วยลาดนี่อีเฮงนี่ช้ำห้องเฮือนข่อยซ้ำนี่ ว่าไปนะ ก็อยู่นะหันนะจังเขาเฮ็ดล้านหนึ่ง ถึงไผ่หญ้าถึงตัดไม้ตัดตอกคือบ่ล้านหนึ่งหั้นแล้ว
ไม้
โอ้เป็นตาหัวเนาะ
ไม้ก็มีแต่ไม้ไผ่ไม้บงแล้วบ่ไม้ไผ่บ้านบ่
เออไม้เหี้ยไม้พางไม้อันนั้นแหละมาเฮ็ดนั่น
อืม
อือหือ
อันเตียงนอนนั่นเด้อข่อยสิเว้าให้ข่อยพังแต่งอีเฮงนี่ตำบิดนี่ เตียงนอนน่ะก็ล้านหนึ่งข่อยเสียให้ว่านี่เฮือนน่ะก็ล้านหนึ่งบัดนี้ค่าดองมันค่าหมูค่า ค่าหมูแน่ค่าแบ้น่ะก็สิบล้านผู้นี้เป็นสิบสองล้านเบิดทั้งมวลน่ะเอามากลางคืน ไก่น้อยตัวหนึ่งเพื่อเชื่อมแก้วนี่แหละมาผูกแขนมาเยอะคนเต็มเฮือนแล้วเนาะเฮือนน้อยเนาะ จนจิ้มกันอยู่แล้วลงไปแล้วคนก็ชื่อใช้ช่อยแล้วไปชบเมียนั่นใช้ช่อยเงินนี่แหละบาทหนึ่ง ลงมาวิเทือนแล้วก็เท่านั้นอ้ายให้กัวข้าหลานอ้ายอันนี้นะปลดให้ผู้นั้นซะ ปลดให้เท่านั้นมันก็ถามน้องให้เราบ่เฮ้ยเอาให้รถวะ อืม ก็เอามากลางคืนมาฮอดพื้นที่บ่ายสาม
อืม
มาฮอดบ้านนี่บ่ายสามโมงกลางคืนนี่คือบังหันและแลนแต่ ห้วยอันนั้น บ้านนั้น ห้วยลาดมาเนี่ย
เอาอีหยังเอารถจักรหรือเอารถใหญ่มา
รถใหญ่รถวิโก้แล้ว ปัจจุบันอันนั้นอะไร มันชามร้อยไปลักแหละแต่ห้วยลาดมาพี่น่ะ
ไกลเติบเนาะ
เออ
บ่แม่นไกล
ทางดีแล้วบ่ฮะมันจังช้ำนั้นจังฮอดนั่น คือเบิ่งไปแม่นบ่ช้ำนี้จะได้ฮอดมื้อนั้นไดออกแต่บ้านพี่
อ
ผู้ที่ช้ำนี้แหละฮอดืนี่
ม
ก็ไปนั่งอยู่ใน ข่วงเขาแหล้วบัดนี้มันว่าบัดมันเอากันมาแล้วอันข่อยกับพ่อกาคนเฒ่าไปนำนะโอ้ยมันว่าผู้ใดเด้มันว่าสองคนนี่ อืม พังเชียงปากว่า โอ้ยมันจื้อแล้วมันว่าเชียงปากข่อยนะข่อยเว้านั่น แล้วก็น้าบ่าวมันน่ะตาหุ่งบัดนี้ มันเห็นมันขึ้นขึ้นลงอยู่มันไปหาบอกคนนั่นบอกพ่อบ้านบอกหยังมาแล้วก็ มาก็ลงบันทึกกัน ในนั่นในนี่แต่ก็ เอาเมื่อมื้อนี้ได้วะ ของโทรไปแต่พี่แหละมันว่าเมื่อมื้อนี้ก็เมื่อบ่ใช่ครับ ผูกแขนกลางคืนก็มาโลดบัดนี้มาเอา
เป็นน้ำมันไม่ห้างนี่บ่จึงง่ายเนาะเอามาคืน
เอาก็ไปห้างเลยลูกชามพุ่น
เอามาคืนก็เอามาโลดเนาะ
เออบ่ลูกช้องก็อีเฮงนี่ลูกช้องนี่
คันเป็น คันว่าเป็นผู้สาวนี่
อีดินนี่ลูกหนึ่งนี่
เฮาว่าย้านบ่ได้เด้เอามาเฮาแบบเอา
โอ
บัดนี้
มาโลดน่ะเนาะ
้ยห่างก็ห่างได้ผู้อันนี้ก็บ่ได้ได้เด้
อีดินนี่ลูกหนึ่งนี่
ก็จะว่าเอามาโลดนี่ห่วยบ่ทันได้ว่าอิหยังนี่เนาะ
อีเฮงนี่ลูกหนึ่งนี่
เอาแต่งแต่งขอแหละ
อืม
เอามาเอามาโลดว่าเนาะพ่อตุ
อืม อีอันอยู่อันตะโอ้ยอยู่อันนั้นก็ลูกหนึ่งอันนั้นก็ดี
ตั้งแต่ข่อยแล้วว่าเราสิมาเด้อห่วยบ่ได้ได้ก็ว่าคันบ่ได้อันนี้ก่อนมื้ออื่นมื้อ
เอามา
บ่ได้เว้าบ่ได้ตกลงกันจังซี้เนาะ
ฮื้อเด้ก็ว่า โอ้ย
สิให้มาโลดมัน
สิว่าเอามาโลดไปโอ้ตายพอดี อันนี้ก็จนจะสองคืนจังได๋มา
ยังใครอยู่เนาะประตูสองคืนหนึ่งเนาะ
อืม
เออ โทรใช้กันคือเฮงนี่โทรใจเฮิงลีได้ จะกว่าเป็นเดือน จึงได้ลงไปเอามันได้ลงไปตะมิดจ้างรถบอกแพนี่ลงไปนะ ไปฮอดพื้นที่คนตายในบ้านเขานะมันก็โทรบอกมันว่าเข้ามาบ่ได้เด้อมันว่า คันเข้ามานี่มื้อเจ้า บ่ได้เมื่อง่ายนะคันบ่วิดขลำพุ่นหกมื้อพุ่นว่าเอ้า
อืม
มาบัดนี้มา มาแล้ววิดขลำสามมื้อนะ มันโทรมาบอกมาได้มันว่ามาโลดบัดนี้นะ ลงไปโลดบัดนี้ ได้ตื้มบักแพอีก สองพัน บาท มื้อนั้นลงไปเทื่อที่สองนะ
คลำคำมีคนตายแล้วคลำหลายมื้อเนาะ
ขลำ
ฮอดหกมื้อเนาะ
อยู่ใช้ก็คือกัน บ่ว่าแต่ในบ้านเขา
มันหึง
ในบ้านเฮานี่ก็คือกัน
มันหึงโพดหกมื้อพู้
อืม นั่นแหละจังหวะนั้น
บ้านเขานะ บ้านเรายังว่าสามมื้อหนึ่ง
เขาชามมื้อ บัดนี้ไปเอาไอ้ดินนี่นอนคืนหนึ่ง อีดินนี่ ไปแล้วก็ นอนคืนหนึ่งแล้วก็ขอกลางคืนนั้นได้แล้วก็ มันก็ เตรียมมาบัดนี้ ลงเฮือนมาก็ให้ตั้งแต่เฮือนก็จนฮอดพี่อีนั่นยัก ขึ้นฮอดบาทอ้าวกูตายแล้วว่านี่ก็ดีเจ้าที่ว่าอะไรตัวเองก็บ่จักแน่ว่ามาฮอดก็ได้ชองคืน ก็เมื่อชงมัน ก็ไอ้น้องมันก็ชงเงินตัวขดองตัวเองคืนมาแล้วก็ ปะกันมาเลย บัดนี้ มาเอาอัน อีนายอันอันนี้อีนายนี่อยู่รักชาวฮกนี่ เมื่อ เอาอีนายอัน
อีนายอันว่างัว ลูกงัวบ่เห็นนั่นโทรมาบอกกันบ่
เออเออเออ อีนายแยงนี่มาเอาอีนายแยง อันนี้นั่นได้น้ำมัน ขุดปิง ขุดมาแต่เทวันแต่เทวันนั่นทานนั่นพันโทเวียงว่ะ อันจานก้อนน่ะเจ้าชูดขุดปิงนั่นได้บ่ว่าอันชูดเลขนะเอาคิดเป็นหยังนะผู้นี้แล้วแต่งตำรวจนั่น ตำรวจอันชุมน้อยนั่น ไปน้ำจานก้อนนี่ว่าฉันไปอันเอาขุดปิงน้ำอีนายแยงหันอยู่ รักเจ้าก็บ้าแล้วก็หมอน่ะมาบ่เห็น ถามว่าแม่โตไปไส แม่เฮาไปทำงานว่าฉันทำงานไปทำงานนะนะจูดถ่านน้ำเวียด เออ
ทำงานที่ทานเนาะ
เออทำงานให้ทานหน่อยใช้เบอร์แม่ตัวนี้ว่ะ เจ้าให้แล้วก็โทษใช้ เออเจ้าเอาลูกคอยน้ำเมื่อน้ำโลดว่ะมันก็ดีเอาบักพรมามานี่ มาฮอดมันก็คงตัวเองบ่มีเมียเนาะมันก็รู้จักแล้ว แม่ตัวนั้นมีผัวบ่พรบ่แล้วมันว่าเด็กเชียวแม่ตัวแหละว่ะว่าในนี้เลยนี่อืม
เว้าในนี้รถกับลูกนะ
เออ ไปแล้วก็
ยังบ่ได้ถามแม่ซ้ำ
บ่ได้บ่ได้นัดถามแม่มันนะไปมื้อน่ะไปชงอันขุดปีงแม่มันน่ะ
เอาแหละเว้าก่อน
ไปโทรถามว่าเจ้าอยู่ในไสค่อยอาบน้ำบ่อยู่ในห้องน้ำเออก็นั่งท้าอยู่ในครัวมันน่ะมันออกมาแล้ว เจ้ามีผัวแล้วบ่มีบ่เอาบ่ค่อยนี่ เอาเอาเอาแล้วมันว่ะอันนั้นก็ดีก็ชับชัดสบายว่ะไปแล้วก็ไปนอนน้ำมันสิอำหอมไปจัง
โอ้ยเนาะ
นอนน้ำมันในเฮือนแหละ ตื่นมาเช้าก็
บ่ได้นอนนั่น นอนก็นอนคนละบ่อนติประตู
เอานอนนำกันโลดแล้วมื้อนั้นกับมันน่ะ
เอาแล้วบาดนี้
นอนอยู่ในเกยบัดนั้น
โพดดอกเดี๋ยวว่านอนคนละบ่อนคืออันแม่ป้าบุญนี่
บัดนี้ มื้อเช้ามาแล้วก็ มื้อเช้ามาแล้วก็มานำกันมันก็มานำโลดได้
อื
มาเฮือนข่อยพี่
ม
มาก็อยู่นำกันอยู่นี่แหละ ลูกมันก็มา ของลูกลูกมันก็มีมายามมาเอาข้าวเอายาเมื่อกิน
แนวใกล้ๆเนาะ
ผู้ได้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเอ้าแม่ช่องปีบ่จังได้แต่งได้อันนั้น แต่งอีนายนี่
แล้วเอาอันขุดปีกมาสูดก็
เอออีนายขุดปิงมาชูดนั่น
ถืออยู่บ่เลขน่ะ
หมูตัวหนึ่งก็เหมือนสิบล้าน
ได้อยู่บ่เลข
บาดนี้
บ่อันว่า
บาดนี้ได้อีบ่ได้ได้ตัวตัว
ถืออยู่บ่เลขน่ะถือตัวเด็ดอยู่บ่
มันตายแล้ว
มันตายแล้ว
ขุดปิงน่ะตายแล้วเออ เลยบ่ได้บ่ได้หยังเถอะก็อยู่ในเฮือนมันได้เดี๋ยวนี้ก็ดี
อืม
ขุดปิงคู่หนึ่งนะตัวผู้ตัวแม่ เมียหมอเลิศชื่อผัวมันหมอเลิศ เลิศคนผู้ คนบ้านนั้น พี่สั่งบ้านน้องเป็ดบ่บ้านหยังก็ผู้ไทยดอก บ้านเลิศนะ
นอกจากขุดปีกแล้วมีหยังอีกประตูอันสูดเลข
เออชูดนั่นเห็นได้คู่อันที่เอามาหินมาชูดก็เห็นเจ้าเลขหามันบ่ถูก
มันบ่เข็ดบ่
มันบ่เข็ด มาชูดก็ชูดให้เบิ่งรถเบิ่งรถชามคนก็มีชามชามเลขอยู่นะหั่นเห็นคู่คนเลขนะ
อื ม
แล่นหลุดๆอยู่โลด บ่แม่นบ่เห็นนะหักแต่มันบ่ถูกหั่น
จัดของมันเคสมันก็ถือมันก็ได้
ช่วงหลายเขาเจ้ามีแต่ไปหาปลูกเอาน้ำนานาเข็ดนานาเขาเจ้าเข็ดอะ
มันจะ คอยจะมาชิดายอัน อันเมียนี่นะคันแม่นเมียนี่บ่ปะกันกับข่อยนั่นข่อยยังสิมีรายการได้อยู่ได้กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอันชุมมันบ่อนเมียข่อยปะเมื่อปีนี้ ข่อยสิข่อยสิได้น้ำขุดนั่น ขุดมีช่องอย่างอยู่ในเฮือนเขาขุดควายกับขุดอัน จะขุดหยังตัวหนึ่งน่ะใหญ่ได้ชะมักเผา อยู่นาเขาอยู่ห่มไม้พุ่น
บ่นักบ่โทบ่น่ะ
โยนักและคงมาหิน ตีนไม่ตีนคือตีนเคียงนี่คือเคียงเขานี่
แบบ แบบคือหินน้ำนอนะพังอ่อนบ่
ฮะ
แบบหินน้ำนอลูกจุกจิกนี่บ่
เออเออเออกระตูดกระตีนั่นแหละบ่ได้เคียงไหนื
อ ม
บัดในตีนมันนั่นชามตีนคืออันนี้เจ้านั่นแหละ เฮาไปละเอาเอาคนตีนตีตีนมันออกลอดออกซะ เมื่อเช้าโป่งชับเก่า มันมาแต่ไสจังหวะข่อยก็มาเงิดอันนี้แหละ
มันอันเก่ามันขึ้นมาต่อบ่เนาะ
มีแนวต่อเนี่ยมันมันโป่งเองมันหั่นละวะเรื่องไหนเขาก็บ่จักข่อยละมาคิดเบิ่ง ครับนาพ่อเฒ่านั่นก็ ก็เฮ็ดบ่ได้มัน
มันเข็ดบ่ผีเข็ด
ผีเข็ดนั่นว่า ข่อยสิได้คือข่อยคิดว่าข่อยสิได้เงินในในนาอันนั้นแหละ แปลว่ามันไปหลายบ่อนแล้วมันจ้างทอนอันไทยบ้านทอนเมืองมาไหนคือข่อยไปบ้านไหนก็ ถ้าชว่างแล้ววะ ไปย้ายผีนะ มันว่าเดี๋ยวนี้หั่นข่อยข่อยบ่อยากหนีมันว่าข่อยสิเอาให้เงินให้คำนี่ให้ซุมเจ้า งัวเจ้านาน่ะบ่เอา ความชั่วนะข่อยจะโอ้บ่เอาบ่เอาข่อยบ่อยากได้ไงให้เงินให้คำข่อยอยากได้นานี่ว่าซั่นมันก็หนี
อืม
เฮ็ดได้ซั่นก็ไปเอาให้เงินนั่นให้เงินนั่นห้าไหให้คำสี่ไห
ป๊า
เก้าไหเบิดทุกคน เอาไปชื่อแปดธงเป็นเพียงนาน่ะ
ไหบ่ใหญ่บ่ใหญ่ติ
เออไหจักน้อยจักใหญ่แล้วมาเห็นได้บัดนี้
เฮาจะหายกับปั้นนี่เพิ่น
บ่โอ้ยมันบ่เว้าแล้วให้ธรรมดาให้ผักเทียมเฮานี่นี่แหละให้ปลาแดกเฮานี่แหละ
สำหายปลาแดกสำหาย
มื้อเช้ามาเนี่ยมันมันกิ้งหนีแต่หั่นนั่นเป็นโพดอูดลูดมาเห่าเบิดคืนคืนนั่นน่ะ ถ้าชว่างนี่นะนี่ที่ตัน
อืม ยันแถวยันแบบเดียวกับแถวบ้านเฮานี่เนาะแถวตาโตตาเตนเนาะ
เออตาเตี้ยตาโตในแบบเดียว
แม่นจะเห็นฮอดกิ้งลุ่มๆไปเห็นนั่นบัดเฮ็ดให้คนเห็นน่ะ
ตาเตี้ยนี่คนไปเห็นแล้ว อยู่พูดไหน คนไป เขาพาข่อยไปนี่อยู่ แถวอันบนเวินที่ไข่ผู้ใด
อื
ตาเตี้ยอะไร
ม
ร้อยปีพันปีแล้วก็พอแต่หัวนี่บ่เท่านั้น บ่มีป่ง ใบยอดก็มีหักป่งบ่บ่ป่งออกบ่เท่านั้นแต่แต่ใดแต่ใดมาเขาเอาน่ะ
สารเตี้ย
ตาโตปัจจุบันมาเจ้านี้อันนี้
แม่นอยู่นี่ อยู่อยู่แถวดงแถวหยังนี่ช่วงจะมีหลายอย่างเนาะ
อืมแปลว่านี่วังกวงวังแหวนนี่นี่บ้านห้วยเมาอันนี้วังกวงวังแหวนนี่
เขต แถวคำผันคำพินนี่
ห้อยกวงชำนี่ชำนี่ อันตะกี้ขวดกระบี้อยู่ในเฮือนนี่จักติ๊กน้อยเอาไปทิ้งใส่
มีอีหยังห้อยกวาง
วังกวง
หอยกวางใหญ่ซำนี้ไหมป้าซำขวดนี่
หอยกวง หอยหินนั่น ชำนี่ ชำอันนี้มันหักจะคือแบบหอยอันอันนี้นะหอยกี้หอยหยังหอยนี่นะ
แบบหอยปังบ่
มันเป็นหินบ่
แบบหอยกี้บ่
หินนั่นแหล้ว ทิ่มลงน้ำนี่พุดจอดออกน้ำกระโตวันใด ไปว่าเขาเอามาเห็ดยาเย็น
อืม
ยาเย็นยาหยังนะชนเจ็บท้องบ่รู้ว่าไข้ฮ้อนไข้หยังเลยทิ่มลงน้ำแล้วเอาให้กินแล้วมันเย็นลงในท้องนะอันนั้นหอยกวางนะ
อื
ในเฮือนข่อยก็มีแต่ก่อนนั่นของพ่อเฒ่า
ม
นั่นแหละข่อยว่าว่าพื้นพ่อเฒ่านะพ่อเฒ่าใหญ่ข่อยนั่นพ่อเฒ่าที่มือนั่น ความดีความงามเราโอ้ยเบิดเขตนี้แต่ไม่แต่เราหัน อันไม่หยังก็ดีเนาะ
รุ่นตะกี้เนาะ
อืมรุ่นตะกี้
รุ่นตาแฉงเด้ตะกี้
อืม อันเล่าง้อยปากช่างนี่ เอาเชือกมาผูกแอวเรานี่ เจ็ดคนดึงนี่อยากให้เราตกช่างชื่อๆอยู่คือกันกับดึงนั่นไม่ ลำไม่นี่
แขกก็ได้อยู่
เออแค่กระเดอยู่นะ
เอาแล้ว
เราไปนั่งเนาะนั่งนี่คันลงวัดลงวานี่ แต่นี้เขาเบายู่นะครับอันนี้ก็พอท่านเห็นดอก เราเชียนแกล้งก้นเราลิบลิบลงนี่ลิบลงอันขี้ดินพุ่นโปรพุ่นคือเฮามุนน้ำขนาดลีได้พอเท่านั่นแหละ
อื ม
อ๋อ
ซ้ำอึ่งเอาโลดเดี๋ยวนี้
เออชับอึ่ง
เนาะ
เชียนก้นลิบลิบลงโลดนี่
คนรุ่นเก่าตะกี้เห็นสิมีดีประตูเนาะ
ขนาด พอเท่านี่
มีแท้
พ่อของแม่ค่อยได้ อันนั้นนาทางเมื่อนี้นั่น อีพ่อเว้า กับเนี่ยพ่อพันเว้านะ เราไถนาเนี่ยเราไถนาได้เราโอ้ใจขนาดได้พ่อเฒ่านั่นอืมชำใดชำหนึ่งบ่แพ้เราดอก แบบว่าเราคนวิชา
อืม
ไถควายละลังขาดนี่ เงาเราใส่รถ พันขนองควายนี่ ขาดเบิดทั้งช่องช่องขารถทางหลังมันก็ไอ้เล่ไอ้เล่อยู่หันนั่นเนาะของคนในควายลูกบ่ได้
เดี๋ยวตัดเองกันน้องมันเลยเนาะ
เราขึ้นมากินข้าวเฉยอยู่อีพ่อว่า กินข้าวยาเลยเราลงไปแล้วก็ทมไล่ใช้มือนี่ลูกขนองควายนั่น ก้องแกงลูกย่างเฉยเมื่อบ้านพุ่นเดี๋ยวมันเลือดหักบ่ออกไดเลือดยังเต็มหลังเราควายอยู่ได
อื
อีพ่อเมื่อเราผูกกลางคืน
ม เรา เราใช้อันคาถาจอดแล่นบ่เนาะเราว่า
อืมจอแล่นแล้วอีแม่จังว่าอีพ่อเว้านะอีแม่เรามาเอาน้ำใส่คู่แล้วก็เอาผ้าแพร่จุ่มแล้วลูบมันเลือดออกแต่หลังควายนะอีพ่อเว้านะลูกมันเฮ็ดหยังแล้วให้อีแม่นะอีพ่อเว้านะลูกมันยังปลาให้มันตายหั่นแมงวันบัวแล้วคงนั้นมันตอมเลือดโผล่โผล่ในหลังควายนะเอออีพ่อว่าขนาดได้พ่อเฒ่า
เพราะมันคาวเนาะ คนเก่าแต่กี้
วิชานี่โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
มี มีหลายแนวนะแต่กี้
อืม เก่งขนาด
แต่พ่อเฒ่านำบ้านพ่อเฒ่าใหญ่หั้นยังมีจักบ่จักบ่ยาเครื่องเลา
อืม
เป็นพระเป็นเหล็กมีฮอดว่านหัวม่วม
เออมีเบิดแล้วแหละคนตะกี้ยังมันสิบ่มี
อืมเคยเขียนใส่ ไปลองแล้วว่านหัวม่วมน่ะ
อันโคกกันนะ
เราไปลองแหละ
โคกเขาตำมันเข่านี่ตะกี้มันบ่มีแต่
เดี๋ยวนี้มันเบิดเซิกแล้วเดะ
เอามือตำเนาะมันบ่ได้เหยียบคือนั่น
เดี๋ยวนี้นั่นลงมาไวเดี๋ยวนี้ว่านหัวม่วม เราไปลองแล้วว่ะ ไปลองเบิ่งแล้วว่านหัวม่วม
อืมจืดเบิดแล้ว
ส่ำหัวแมงวันนี่แหละ น้อยบ่ใหญ่น่ะ
อืม
เราไปลองเบิ่ง เราไปลองใส่ ใส่ต้นกล้วย
อืม
ไปลองใส่ต้นกล้วยผลมีดมาเข้าได้เนาะมีดก็ไปฟันบ่เข้าจักนี้
อืม
บุบไปซื่อ อ้าโธ่ว่าหัก
เก่งได้
ควายไล่ ควายไล่ชนเทื่อหนึ่งเกือบตาย
อืม
แพ้เลยกับอั่นพวกควายนี่ ตอนไปเอาเมียใหม่ไปสู่เมียใหม่โลด ฮ้าโธ่ว่าเป็นนำนี้บ่วะ แพ้กับควาย
ไปบ้านน้ำผักนี่คอยลงไปถ่ายเบาในในเฮือนเขาเห็นเห็นว่านขี่ในเฮือนเขา
อืม
เขาปลูกเนี่ยว่านขี้นั่นก็ชื่อมันว่าว่านนั่นคันคากสบู่คันคากอันนั้นน่ะคอยเบิ่งนั่นเขาเขาห้องบ้านเขาว่าว่านขี้อันดอกมันเวลามันดอกนี่มินคือขี้นี่โลดว่านนั่นน่ะว่านคันคากนะ
กันหยังอะน่ะ อืม เหม็น อืม
คอยเบิ่งในว่านคันคาก
แบบเดียวกับเขาว่าอันไม้ซอขี้ซอหยังอะเนาะ
อืมอืมแน่นั่นแหละ
กินไปซั้นเนาะ กันหยังประตูน่ะ ดีหยังอะน่ะ
เอาตะกี้เพิ่นก็กันผ้ากันเม็ดนี่แหละ